ครับสวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมอาจารย์มานิต อีกเช่นเคย ครับวันนี้ ผมจะมาเล่า ให้ฟังเกี่ยวกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ พร้อมกับดูลักษณะ ว่าการดูพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนั้น ดูกันอย่างไรครับมาชมกันได้เลยครับ ครับทุกท่านครับ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้ คือ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัล สำหรับมวลสารที่มาผสมเป็นองค์พระนั้น มาจากว่านร้อยแปดชนิดครับ อาทิเช่น ไม้ไก่คุก กาฝากรักกาฝากมะยมกาฝากมะขามอย่างนี้เป็นต้น หลังจากนั้น ได้นำมาผสมกับ ผงอิทเจผงปะทะมังผงพุทธคุณ ได้นำมาบดรวมๆกันเป็นผง แล้วกรอง จากนั้น ท่านใช้น้ำรักเป็นตัวประสาน และเม็ดรักซึ่งได้จากต้นรักมาเป็นมงคล นี่คือส่วนผสมของ องค์พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัล ทีนี้ จุดสังเกต จะดูหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลนั้นดูอย่างไรครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลนะครับหลังแบบนั้นเป็นพระปิดตาที่ถูกยกย่อง ให้เป็นพระอันดับหนึ่งของเมืองไทย จุดสังเกตนะครับท่านให้ดูพิมพ์ พิมพ์ก่อนนะนะครับและก็ดูข้อศอกด้านซ้ายและด้านขวา ดูข้อศอกด้านซ้ายก่อนนะครับ ข้อศอกด้านซ้ายนั้น จะสังเกตเห็นว่า ต่ำกว่า ด้านขวา นะครับด้านขวาขององค์พระนะครับ ด้านขวาขององค์พระ ก็จะมีสูงกว่า ด้านซ้ายเล็กน้อย สำหรับเข่าที่นั่งสมาธินั้น ให้มอง จากเข่าด้านขวาครับ เห็นไหมเข่าด้านขวานะครับ เห็นไหมครับ จุดสังเกตนะครับเข่าด้านขวานะครับ ลาดคานขึ้น เล็กน้อย นะครับแล้วมาจุดตรงกลาง นะครับ จะมีเนิน เห็นไหมครับจะเป็นเนิน นะครับนี่คือจุดสังเกตจากนั้นก็จะลาดชันลง เห็นไหมครับนี่คือจุดสังเกตของ องค์พระ หลังแบบ นะครับ ทีนี้มาดูเขาด้านล่างนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ให้ดูร่อง นะครับให้ดูร่อง ครับ ดูร่องความเก่าของพระ เห็นไหมครับ ดูร่องความเก่านะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับทีนี้เรามาดูด้านหลังบ้างครับด้านหลังบ้าง ครับเห็นไหมครับดูด้านหลังเป็นหลังแบบ ครับหลังแบบลึก คมชัด นะครับนี่คือ เป็น พระแท้เนื่องจากหลวงพ่อแก้วมาให้ ดู จุดสังเกตขององค์พระ คือลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับดูด้าน ด้าน ข้างของพระนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าที่ควรนะครับก็เป็นลักษณะ นะครับปุบปัมดังนี้นะครับก็จะไม่มีความเรียบ นะครับนี่คือ นะครับครับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูท่านจะสังเกตว่าทำไมรู้สึกทองนั้นครับก็ข้างใหม่ นะครับแต่จริงๆนี้ไม่ใหม่นะครับคือของของเก่า ทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากพระองค์นี้นะครับก็ อายุอานาม ก็น่าจะ ร้อยปีได้ นะครับ ครับ สำหรับถ้าหากท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับหลวงพ่อแก้วนะครับก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง แปด ครับอันนี้คือที่มาของหลวงพ่อแก้วครับสำหรับหลวงพ่อแก้วนะครับก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ครั้งต่อไปถ้ามี เวลาก็จะนะครับเล่าประวัติที่มาของหลวงพ่อแก้วให้ทุกท่านได้ ได้รับชมกันครับสำหรับวันนี้ขอยุติเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ